เศษใบข้าวและหญ้าเริ่มเน่านะครับ เริ่มเน่าแล้วก็เป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ตัดไปแล้วนะครับ ไม่กี่นาทีนะครับเนี่ยนะครับ มันก็เริ่มแทงขึ้นมาแล้วนะฮะ ดูตอนะครับ เวลามันตัดไปแล้วนะครับ ต้นข้าวหรือต้นหญ้านะครับ หล่นลงมามันก็จะตัดอีกรอบหนึ่ง พวกไข่หอยเชอรี่พวกนี้นะครับ ก็จะโดนตัดนะครับ นี่ก่อนตัดนะครับ ก็จะมีพวกหญ้าผือ หญ้าขี้อ้นนะครับ หรือสโหนนะครับ อันนี้หญ้าก็กำลังเริ่มแก่ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่ตัดแล้ว ตัดได้ 2 วันนะครับเนี่ยนะครับ 2 วันก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มขึ้นแล้ว ก็ถือว่ายาวนะครับ ก็ประมาณคืบนะครับ ประมาณคืบหนึ่งแหละนะครับ ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ ข้าวนะครับที่ตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้อายุ 1 สัปดาห์พอดีนะครับ อายุ 1 สัปดาห์นะครับ ก็ข้าวก็กำลังถอดยอดนะครับ หลังจากตัดนะครับ ไปประมาณวัน 2 วันน้ำก็พอดีมาท่วมนะครับ ฝนตกนะครับ ก็พอดีเลยนะครับ ตอนนี้ก็พวกเศษใบข้าวเศษหญ้าก็กำลังเน่านะครับ สังเกตนะครับ มันก็กำลังเริ่มเน่านะครับ ลองดูนะครับเนี่ย ก็ยังไม่เน่าเท่าไหร่นะครับ มันก็กำลังนะครับ ถ้าประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ มันก็จะเริ่มเน่านะครับ แต่ก่อนนี้หญ้าเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็หลังจากตัดนะครับ พวกหญ้ามันก็ไม่ค่อยเกิดแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาในการตัดนะครับ ก็ตัดในช่วงที่หญ้านะครับ มันแก่พอดีนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ อันนี้ก็เพิ่งแทงขึ้นมานะครับ เพิ่งถอดยอดขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าสูงนะครับ น่าจะประมาณ 30 เซนได้แล้วนะครับ หลังจากผ่านไป 1 สัปดาห์นะครับผม ข้าวมันก็เริ่มแทงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณ 30 เซนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ตั้งแต่หว่านนะครับ ตั้งแต่หว่านจนถึงตัดนะครับ เพราะว่าไม่มีน้ำนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้น้ำนะครับ นะครับ เพิ่งได้น้ำนะครับ ตอนที่ตัดก็น้ำไม่เยอะนะครับ น้ำพอดีท่วมหลังเท้านะครับ ก็พอดีนะครับ เหมาะสำหรับการตัดนะครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับ มันก็ฝนก็เริ่มตกนะครับ น้ำก็เริ่มเยอะนะครับ ก็พอดีท่วมนะครับ ท่วมตอที่ตัดนะครับ แล้วก็ท่วมหญ้านะครับ เพราะว่าในช่วงที่ตัดก็หญ้านะครับ แก่จัดนะครับ สังเกตยังไงหญ้าแก่ก็คือหญ้ามันเป็นดอกนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ กำลังถอดยอดนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมจะตัดในช่วงของ ปลายเดือนกรกฎานะครับ ถึง กลางเดือนสิงหานะครับ เต็มที่ก็ไม่เกินวันที่ 15 หรือ 20 สิงหานะครับ เพราะว่า ถ้าหลังจากนี้นะครับ ข้าวมันก็ เตรียมแต่งสาวตั้งท้องนะครับ มันอาจจะเกิดปล้องนะครับ มันก็เวลาตัดมันก็ไม่ค่อยขึ้น นะครับ หรือเราสังเกต หญ้านะครับหญ้าทุกชนิดจะเป็นดอกนะครับ ไม่ว่าเป็นหญ้าผือนะครับ หรือเทียนนานะครับเดี๋ยวผม พาไปดูเปรียบเทียบนะครับกับ แปลงที่ยังไม่ได้ตัดนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ อันนี้นะครับหลังจากตัดนะครับ มันถอดยอดจะเห็นว่ามันยังเขียวนะครับ ขนาด เศษ ใบข้าวหรือเศษ หญ้านะครับ ยังไม่เน่านะครับเพิ่งผ่านไปแค่1สัปดาห์เองนะครับ ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ อันนี้มันก็เริ่มเน่านะครับ เริ่มเน่า นะครับ มันก็สามารถช่วยนะครับในการ กำจัดพวกวัชพืชพวกหญ้าต่างๆนะครับ ตลอดจนพวก แมลงนะครับ พวกเพลี้ยนะครับ สังเกตโซนนี้นะครับ อันนี้น้ำ ท่วมไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ แปลงนี้นะครับ แต่ก็ถือว่ามีน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ แปลงที่ไม่ได้ตัดนะครับ มันก็กำลัง ขึ้นนะครับกำลังขึ้นนะครับปกติแล้วหลังจากตัดไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ มันก็เริ่มแทงขึ้นมาประมาณ2 เซนแล้วนะครับ ก็ประมาณ3 วันก็น่าจะขึ้นประมาณ 10-15 เซนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะขึ้น ประมาณ15 เซนนะครับ หลังจากผ่านไป1สัปดาห์นะครับ ค่อนข้างถี่นิดนึงนะครับ ผมหว่านนะครับ แต่ถ้าไม่ตัดนะครับ ใบมันจะเยอะมากนะครับ เอามาดูอีกแปลงนะครับ อันนี้ของเพื่อนบ้านนะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับ ก็จะเห็น หญ้านะครับที่แดงๆนะครับ พวกหญ้าผือนะครับ หญ้าผือแล้วก็พวก หญ้าดอกเล็กๆนะครับกำลังเป็นดอกนะครับ นะครับ มันก็จะมีหญ้ามีอะไรปนอยู่นะครับ นะครับ เราก็สังเกตเนาะ นะครับ อันนี้แปลงที่ไม่ได้ตัดนะครับ ก็จะเห็นหญ้านะครับ ช่วงนี้ก็หญ้ากำลังเป็นดอกนะครับกำลังเป็นดอกพอดีนะครับ ถ้าสมมติว่าเราตัดช่วงที่หญ้าไม่เป็นดอกนะครับ มันก็สี เอ็นให้หญ้านะมันแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดหญ้ามันเป็นดอกแล้วนะครับ มันก็เวลาเราตัดนะครับ มันก็สี บ่มีหญ้านะครับ มันก็บ่เกิดนะครับ มันก็ไม่ค่อยเกิดนะครับ นะครับหญ้าพวกนี้นะครับเนี่ย สังเกตนะครับพวกหญ้าผือเนาะ นะครับหญ้าผือนะครับ เล็กๆนะฮะพวกนี้ นะครับ มันก็เริ่มเป็นดอกนะครับ เป็นดอกแล้วก็แก่แล้วก็หญ้า ของหญ้าขี้อ้นนะครับ หรือหญ้าขัดแดงนะครับ พวกนี้ นะครับ มันก็กำลังขึ้นนะครับ กำลังขึ้นจะเห็นพวก นะครับ แดงๆนะฮะก็จะเป็นหญ้านะครับ ก็ถือว่าหญ้าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แปลงนี้นะครับ นะครับเนี่ยถ้าไม่ตัดนะครับก็จะเห็นหญ้านะครับ บางทีถ้าหญ้าผือนะครับ มันเยอะไปมันก็ ทำให้ข้าวเราล้มนะครับ มันเวลามันแก่มันก็จะล้มนะครับ ต้นผือพวกนี้มันก็จะล้มนะครับหญ้าผือทำให้ข้าวมันล้มนะครับถ้ามันถี่ นะครับ ครับหญ้า ขี้อ้นนะครับ มันก็ขึ้นนะครับเนี่ยพวกหญ้าตัวนี้นะครับ ปกติแปลงนี้ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่หลังจากตัดนะครับ หลังจากตัดมันก็ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ตัดไม่ได้ตัดใบนะครับ ตัดลำต้นนะครับ จะตัดตรงที่ต้นของต้นข้าวนะครับ ไม่ได้ตัดใบข้าวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัดใบมันก็ความสูงของต้นข้าวก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี้เราตัดที่ต้นนะครับ การตัดนะครับสำคัญเราก็ดูช่วงนะครับห่วงเวลาของการตัดนะครับว่า ช่วงเดือนไหนนะครับ เหมาะสมนะครับ อันนี้เป็น ข้าวเจ้ากลางนะครับ ข้าวเจ้ากลางนะครับ อันนี้แปลงนี้ก็ น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วม ตอเดิมนะครับ สังเกตนะครับ เวลาตัดถ้าน้ำท่วมตอเดิมมันจะดีนะครับ ตอเดิมเขาจะเน่าด้วยนะครับเนี่ย นะครับ น้ำก็จะท่วม ตอเดิมนะครับนี้ตอเดิมเขาเริ่มเน่านะครับ มันก็เริ่มเน่า นะครับ มันก็จะเริ่มแตกกอขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับ ข้าวที่ตัดนะครับ มันก็ทำให้ใบมันสางนะครับเวลาเราสังเกตดูนะครับ แปลงนี้ก็จะมีหญ้าหน่อยนะครับปน แปลงนี้ที่ตัดนะครับ มันก็สาดหูสาดตานะครับ แดดก็ส่องถึงนะครับ แดดส่องถึงนะครับ มันก็พวกไข่หอยเชอรี่นะครับ ที่จับอยู่ตามต้นข้าวมันก็ถูกตัดไปด้วยนะครับ พวกหญ้าหรือวัชพืชก็ถูกตัดไปด้วยนะครับ แล้วก็ พวก แมลงนะครับ พวกแมลงหรือเพลี้ยนะครับ ที่ จะมาทำให้ข้าวเสียหายนะครับ เวลาตัดนะครับ มันก็ พวกเพลี้ยพวกนี้นะครับ มันก็ ใบข้าวมันไม่หนานะครับ เพลี้ยมันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรามีปุ๋ยพืชสดชั้นดีนะครับ ก็ ปริมาณก็เป็นตันนะครับ เท่าที่ดูนะครับ เป็นตันหลายตันนะครับ แค่เราตัดหญ้านิดเดียวนะครับ ยังมีกองหญ้านะครับ ตั้งเยอะ อันนี้เราใบข้าวนะครับ รวมกับ ใบหญ้านะครับ เวลาตัดลงไปมันก็ทำให้เป็นปุ๋ยพืชสดชั้นดีนะครับ พวกนี้มันก็จะย่อยสลายนะครับ เป็นปุ๋ย นะครับทำให้ข้าวเรา เขียวนะครับ มันก็ ปลอดภัยด้วยนะครับ เวลาเรากินนะครับ มันก็ไม่ต้องไป พะวงกับเรื่องของสารเคมีนะครับ พวกยาฆ่าหญ้านะครับอันนี้ก็ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็ เลือกตัดนะครับ แต่ละปีก็ ตัดนะครับในห้วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ส่วนมากนะครับ ข้าวพวกข้าวไวแสงพวกนี้นะครับ จะหว่านเร็วหรือหว่านช้านะครับ มันก็มีห้วงเวลาของการตัดนะครับ ถ้าเราหว่าน เร็วนะครับ ประมาณเดือนเมษานะครับ มันก็ห้วงตัดก็ประมาณกลางเดือนกรกฎานะครับ ถึง กลางเดือนสิงหาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราหว่านช้านะครับ ช่วงเดือนพฤษภานะครับห้วงตัด ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าข้าวพวกข้าวไวแสงนะครับ จะหว่านเร็วหรือหว่านช้านะครับระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวก็ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน มันจะต่างกันกับข้าวนาปังนะครับ ที่นับอายุ ของข้าวนะครับ ในการเก็บเกี่ยวนะครับ หว่านก่อนเกี่ยวก่อนหว่านที่หลังได้เกี่ยวที่หลังนะครับ ส่วน ข้าวไวแสงพวกนี้นะครับ หว่านก่อนหรือหว่านที่หลังนะครับ ก็เกี่ยวค่อนข้างไล่เลี่ยกันเพราะฉะนั้นนะครับ ใครจะหว่านช่วงเดือน เมษาหรือพฤษภานะครับ มันก็ ระยะเวลาในการตัดนะครับ มันก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือประมาณปลายเดือนกรกฎาถึง กลางเดือนสิงหานะครับ ปกติแล้วของผมก็ตัดไม่เกินวันแม่นะครับ หรือเต็มที่ก็ไม่เกินวันที่ 15 สิงหานะครับ เพราะว่า กว่าข้าวมันจะ งอกขึ้นมาแล้วต้องให้เขานะครับ มีเวลาในการ สร้างลำต้นนะครับ ให้มันสมบูรณ์ก่อนที่จะอุ้มท้องขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่า เฮาตัดช้าไปนะครับถ้าเราตัดช่วง ปลายเดือนสิงหาบางทีข้าวมันก็เป็นป้องแล้วตัดก็ไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าถ้ามันยังไม่เป็นป้องนะครับ เวลาเราตัดมันอาจจะขึ้นมาแค่ใบเดียวหรือ2ใบมันก็อุ้มท้องนะครับทำให้ต้นมันยังไม่สมบูรณ์นะครับอย่างตัวนี้นะครับ ผ่านไปแค่1สัปดาห์นะครับ บางต้นมันก็มีแค่ ใบเดียวนะครับที่ขึ้นมานะครับ แต่นี่ฮะเห็นไหมฮะ บางต้นก็ยังขึ้นมาแค่ใบเดียวนะครับ แต่บางต้นก็เริ่มมี2ใบแล้วนะครับเนี่ย นะครับ อย่างน้อยก็ให้เขาขึ้นมาสัก3ใบหรือ4ใบนะครับ ใบที่4ก็ให้เขาอุ้มท้องขึ้นมาด้วยนะครับ ต้นมันจะได้สมบูรณ์นะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับ ให้เขามี ลำต้นที่มันสมบูรณ์นะครับ อันนี้ นะครับมันก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก่อนหญ้าจะเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำเลยแหละนะครับ ปีนี้นะครับ ก็ค่อนข้างแล้งนะครับ ก็ กว่าจะได้ตัดนะครับ ก็ช่วง ประมาณวันที่ 12-13 สิงหานะครับ ปกติผมจะตัดช่วงต้นเดือนสิงหานะครับ แต่ช่วงนี้มัน ไม่มีน้ำนะครับ ฝนเพิ่งมาตกช่วงวันที่10นะครับ10 สิงหานะครับ ฝนเริ่มตกก็เริ่มมีน้ำนะครับ เริ่มมีน้ำเล็กน้อยแล้วนะครับ ก็เลยตัดนะครับ ใช้เวลาตัด 2 วันนะครับ ประมาณ13 ไร่นะครับ นะครับ2 วันนะครับ2 คนนะครับ2 คนเนาะนะครับ พอดีน้องชายมาช่วยนะครับ เพราะว่าตัดคนเดียวไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตัดหลายแปลงนะครับ แปลงนี้ก็ประมาณ13 ไร่ นะครับ ก็ตัดอยู่2 วันนะครับ2 วัน ก็ค่อนข้างที่จะตัดต่ำนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าต้นข้าว ของผมมัน ต้นยังเล็กนะครับ มันยังไม่เป็นปล้องนะครับ ก็เลยตัดต่ำนะครับ เพราะว่า ปกติผมก็ตัดต่ำอยู่แล้วนะครับ ตัดต่ำเพื่อ เวลามันมีน้ำนะครับ มันจะได้ท่วมนะครับ ท่วมทั้งตอหญ้าแล้วก็ตอข้าวเดิมนะครับ ถ้าเกิดตัดสูงบางทีมันก็ไม่ถึงยอดหญ้านะครับ บางทีหญ้าบางชนิดมันก็ ขึ้นมามันก็ยังขึ้นไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะครับ ก็ดูอายุข้าวด้วยนะครับถ้าจะตัดต่ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้าว ของเรานะครับ สังเกตถ้ามันเริ่มเป็นปล้องแล้วนะครับ เริ่มกลมนะครับ แล้วก็อาจจะตัดต้นไม่ได้นะครับ อาจจะตัดใบได้นะครับ อาจจะเล็มใบนะครับ เล็มใบมันก็อาจจะ ตัดหญ้าได้บ้างนะครับ บางชนิดที่มันโผล่พ้นนะครับ หรือเสมอกับต้นข้าวนะครับ หรือต่ำกว่าต้นข้าวเล็กน้อยนะครับ ที่ใบมีดเราสามารถตัดได้ แต่ถ้าเกิด หญ้าที่มันเพิ่ง เริ่มขึ้นใหม่เล็ก ๆนะครับ ถ้าเราตัดสูงมันก็อาจจะไม่โดนนะครับ ไม่โดนต้นหญ้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลือกที่จะตัดต่ำนะครับ แต่ผมก็ดูข้าวนะครับ ก็สังเกตเอาง่ายๆนะครับ ต้นข้าวเนาะนะครับ เราดูแล้วก็สังเกตแล้วก็ พิจารณาเอานะครับ ว่าสมควรตัดสูงหรือตัดต่ำขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ต้นข้าวเรา โตปกตินะครับ แล้วก็ ช่วงที่ตัดที่เหมาะสมก็คือช่วงปลายเดือนกรกฎานะครับ ถึงต้นเดือนสิงหานะครับ อันนี้ก็คือข้าวมันก็ยังไม่ได้เป็นปล้องอยู่แล้วนะครับ ก็ตัดต่ำไว้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้าวนะครับ เป็นปล้องนะครับ ก็คือช่วงกลางเดือนสิงหาไปแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดข้าวใครที่มันสวยเนาะนะครับ สวยๆหน่อยนะครับได้รับปุ๋ยอย่างดีนะครับ ข้าวอาจจะโตแล้วก็อาจจะเป็นปล้องตั้งแต่ต้นเดือนสิงหานะครับ อันนี้มันก็อาจจะ ตัด สูงหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าตัดต่ำมันก็ โดนปล้องแล้วนะครับ มันอาจจะไม่งอกหรือถ้างอกก็เขาจะแตกตาออกในปล้องนะครับ ไม่ใช่แตกออกจากลำต้นนะครับ อันนี้ก็ สังเกตมันก็ข้าวก็ กำลังงอกนะครับ มันก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับสำหรับเรื่องการตัดข้าวนะครับ ก็ มันทำให้มีปุ๋ยนะครับ หลักๆนะครับที่ประโยชน์โดยตรงก็คือเรื่องกำจัดวัชพืช แล้วก็มีปุ๋ยพืชสดนะครับ ใส่ในนาข้าวนะครับ อันนี้ผมจะตัด คันแทนาด้วยนะครับ ให้มันสะอาดสะอ้านนะครับ เวลาเราเดินเลาะนะครับ มันก็เดินสะดวกนะครับ ก็มีโอกาสตัดแต่งตาม คันแทนาไปด้วยนะครับ บางที่มันก็ตายนะครับในบางจุดนะครับ มันตายเพราะว่ามันแล้งนะครับมันแล้งนะครับหว่านข้าวงอกแล้วนะครับเนื่องจากว่าฝนไม่ตกนะครับมันก็เป็นที่ว่างนะครับ เพราะตัวนี้เป็นดินลูกรังนะครับ พื้นที่นี้เป็นดินส่วนมากก็เป็นดินลูกรังทั้งหมดนะครับทำให้ข้าวนะครับ ถ้าโดนแดดจัดๆมากๆนะครับมันก็ตายนะครับก็ตายเนาะนะครับมันร้อนนะครับปกตินี่ข้าวนี่เขาจะทนมากนะครับขนาดร้อนๆนะครับก็ยังตายแค่บางกลุ่มบางจุดนะครับก็ไม่ได้ตายทั่วไปนะครับ มาดูแปลงนี้นะครับผมค่อนข้างจะตึงน้ำไว้สูงนะครับหลังจากตัดเสร็จนะครับผมจะตึงน้ำไว้นะครับ ตึงน้ำเพื่อให้มันสูงนะครับให้มันท่วม ตอข้าวเดิมที่ตัดแล้วก็ท่วมตอหญ้านะครับถ้าสมมติว่าเราตึงน้ำไม่สูงนะครับบางทีหญ้าบางชนิดนะครับที่ตอมันยังอยู่หรือว่าที่เราตัดไม่ถึงนะครับตัวเล็กๆนะครับมันก็ อาจจะ ขึ้นมา ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมจะตึงน้ำให้มันสูงไปเลยนะครับจน ให้ ใบข้าวนะครับมันเน่า นะครับ แต่ถ้าเกิดนาใครไม่มีน้ำนะครับก็ สามารถตัดได้อยู่นะครับถ้าสมมติว่า นาไม่มีน้ำแต่ก็ขอให้เป็นน้ำ มีน้ำชุ่มๆนะครับพื้นที่ต้องชุ่มเนาะนะครับแต่ถ้าเกิด นาใครที่สามารถรักษาระดับน้ำได้นี่โอเคเลยนะครับคือก่อนตัดนี้ปล่อยน้ำออกเลยนะครับให้เหลือประมาณหลังเท้าเนาะ นะครับแล้วก็ตัดนะครับตัดเลยนะครับประมาณ 3 วันนะครับข้าวมันก็งอกสูงแล้วนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยน้ำเข้ามานะครับให้มันท่วมตอข้าวเดิมนะครับหลังจาก7วันนะครับก็ข้าวก็จะสูงประมาณนี้นะครับประมาณ30เซนนะครับเราก็ตึงน้ำให้ได้ระดับนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ สูงๆไว้เลยนะครับเพื่อให้มันท่วมตอข้าวแล้วก็ตอหญ้านะครับ สำหรับคนไหนที่ นานะครับสามารถ บังคับ หรือควบคุมน้ำได้นะครับสามารถ เอาน้ำออกเอาน้ำเข้าตอนไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดของใครที่มันแล้งจริงๆนะครับไม่มีน้ำเลยนะครับอันนี้มันก็ถ้าจะตัดนะครับมันก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า หญ้าที่เราตัดมันก็ไม่ตายนะครับมันจะไม่ตายเนาะ นะครับเพียงแค่มันทำให้ต้นหญ้ามันชะลอการเจริญเติบโตนะครับบางทีนะครับถ้า หญ้ายังไม่เป็นดอกนะครับมันก็ทำให้หญ้าอาจจะขึ้น คุมต้นข้าวนะครับกรณีถ้าเกิดไม่มีน้ำนะครับก็ถ้าจำเป็นต้องตัดจริงๆก็ต้องรอให้หญ้ามันเป็นดอกหรือแก่จริงๆนะครับถึงจะตัดนะครับสำหรับ นาของใครที่ยังไม่มีน้ำส่วนระดับการตัดก็อย่างที่ผมว่าเนาะถ้าสมมติว่ามันมีน้ำนะครับเราก็ตัดเหนือระดับน้ำประมาณ2นิ้วนะครับ ก็พยายามตัดให้ต่ำที่สุดนะครับถ้าตัด ต่ำกว่านั้นมันก็ตัดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันโดนน้ำนะครับ วันนี้ถ้ามันมีน้ำแต่ถ้าเกิดมันไม่มีน้ำเนาะนะครับเราก็ตัด ระดับ2นิ้วนะครับจากพื้นเนาะกรณีถ้าเกิดว่าข้าวยังอ่อนอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดข้าว เริ่มเป็นปล้องอันนี้ตัดไม่ได้นะครับ ต้องตัดได้แค่ใบนะครับ แล้วก็สังเกตดูเอานะครับ มันก็เป็นข้าวไวแสง มันก็ส่วนมากห้วงในการตัดมันก็ค่อนข้างที่จะตายตัวนะครับ ก็คือประมาณปลายเดือนกรกฎานะครับ ก็ประมาณวันที่ 20 เศษๆนะครับ ถึงประมาณวันที่ 12 ถึง 15 นะครับ สิงหานะครับ ในห้วงนี้นะครับ เพราะมันเป็นข้าวไวแสงนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังถอดยอดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ มันก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ อันนี้แค่ 1 สัปดาห์นะครับ ถ้า 2 สัปดาห์นะครับ ใบมันก็จะแตกออกมาเป็น 2 หรือ 3 ใบ ก็ทำให้มันเรามองมันอาจจะถี่กว่านี้นะครับ อาจจะถี่กว่านี้นะครับ ช่วงนี้เพราะว่าเพิ่งตัดใหม่นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ตึงน้ำนะ ตึงน้ำค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ตอนเย็นนะครับ นกก็เริ่มบินกลับรังแล้วนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้เย็นแล้วนะครับ ก็เกือบ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็เลยมาเดินเลาะดูนะครับ ดูน้ำนะครับ แล้วก็ดูข้าวด้วยนะครับ ก็คงรอให้พวกหญ้านะครับ แล้วก็เศษใบข้าวพวกนี้นะครับ ย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายไปก็สักพักนะครับ แล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ก็คงก็ใส่ไม่เยอะนะครับ เนื่องจากว่าข้าวมันมีพืชสดอยู่แล้วนะครับ แค่ใส่ปุ๋ยกระตุ้นให้มันขึ้นนะครับ ให้มันขึ้นแค่นั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวให้มันเตรียมตั้งท้องเราค่อยมาใส่ปุ๋ยนะครับ ก่อนข้าวตั้งท้องนะครับ ส่วนมากผมใส่ปุ๋ยนะครับ ก่อนข้าวตั้งท้องก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ เพื่อให้เขาเตรียมตัวนะครับ ถ้าต้นสมบูรณ์นะครับ อย่างน้อยมันอุ้มท้องมารวงก็จะสมบูรณ์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็พามาเลาะท่งนะครับ มาเบิ่งข้าวนะครับ ที่ตัดนะครับ อายุ 1 สัปดาห์พอดีนะครับ 1 สัปดาห์เศษๆนะครับ ก็กำลังขึ้นนะครับ ผมก็แลกเปลี่ยนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับผม ไว้พบกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ หลังจากผ่านไป 2 หรือ 3 สัปดาห์หรือ 1 เดือนนะครับ หรือก่อนข้าวตั้งท้องนะครับ ข้าวแปลงนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ